แสงที่เส้นขอบฟ้า มองดูเป็นประกาย จะต้องข้ามแม่น้ำภูเขาตั้งเท่าไร Ganbatte ต้องพยายามแค่ไหนคงต้องถึงมันในสักวัน ฝันจะไกลแค่ไหน เขาจะสูงแค่ไหน จากตรงนี้ก็เห็นง่ายๆ แค่มองด้วยตา ยังไม่จบ เส้นทางที่แคบและชันยังรอเราอยู่นะ ยอมแพ้ได้ไง ยังไม่ถึงเท่าไร เคยเอ่ยคำสาบานเอาไว้ ฝนกระหน่ำสายลมแรง อาจทำให้เรากังวลและคิดมากไปเลยใช่ไหม เมื่อพวก Anti เข้ามาแล้วสิ ใช่แน่ แล้วดวงนี้ก็แกร่งขึ้นมา สักวันคนรอบกายตะโกนใส่ฉันร้องไห้ในบางคืนก็ร้อนรนมาไม่ลงเหมือนกันเมื่อพวก Anti เข้ามาแล้วสิ ใช่แน่ ใครใครจะได้รู้จัก เธอเรียกมันว่าแซ่แห่งรักติดอยู่ในความคิดไม่คลายให้ไปสักที อย่าทำฉันเลยรังแกกันแบบนี้แบบนี้ไม่ดี แล้วเจ็บช้ำแบบนี้ต้องเจ็บมากเท่าไรและจะมีวันไหนเข้มแข็งนะคนดี เคยได้ยินประจำว่าอุปสรรคเหล่านั้นมันจะแปรไปเป็นพลัง ความมั่นใจของฉันไม่เคยเกิดขึ้นสักวัน อนาคตของฉันต้องลุกและยืนขึ้นมา คงต้องพร้อมเผชิญไม่ว่าอะไรจะหนักหนาต้องไหว มองดูเพชรเม็ดงามจะใสสว่างจริงๆ ใช่ไหมก็ยังคงสงสัยคือเพชรหรือเป็นก้อนหินเงาเงาคำถามที่ฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันต้องตอบยังไง ขอบคุณ Anti ที่ทำให้ฉันรู้ทันทีนี้ก็เริ่มเข้าใจซาบซึ้งพลังเราที่มองไม่เห็นค่อยๆมองภาพสะท้อนให้เราได้มองชัดเจนขอบคุณ Anti ที่ทำให้ฉันรู้ทันทีได้ไม่หลงตัวเองเข้าใจใครว่าไงก็รับฟังไว้จะให้กลับมาใช้พรุ่งนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานมันก็ทั้งดีและน่ากลัวอยู่ในชีวิตของฉัน ถูกทำร้ายมาเท่าไร ถูกมองข้ามไปช่างมัน แค่อาจหันไปมองย้อนวันวานโอ้เมื่อพวก Anti เข้ามาแล้วสิใช่แน่แล้วดวงนี้ก็แกร่งขึ้นมาสักวันคนรอบกายตะโกนใส่ฉันร้องไห้ในบางคืนก็ร้อนรนและไม่ลงเหมือนกันเมื่อพวก Anti เข้ามาแล้วสิใช่แน่ใครใครจะได้รู้จักเธอเรียกมันว่าแซ่แห่งรักติดอยู่ในความคิดไม่คลายให้ไปสักทีขอบคุณ Anti ที่ทำให้ฉันรู้ทันทีนี้ก็เริ่มเข้าใจซาบซึ้งพลังเราที่มองไม่เห็นค่อยๆมองภาพสะท้อนให้เราได้มองชัดเจนขอบคุณ Anti ที่ทำให้ฉันรู้ทันทีได้ไม่หลงตัวเองเข้าใจใครว่าไงก็รับฟังไว้จะให้กลับมาใช้พรุ่งนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานมันก็ทั้งดีและน่ากลัวอยู่ในชีวิตของฉัน